สบายไหมลูก น้องใจ สบายไหมคะ ใครสอนหนูนอนหนุนหมอนนะลูกน้องใจ แม่ไม่ได้สอนนะ แม่บอกแค่ว่า น้องใจมาเข้ามานอนเร็วเนี่ย แม่บอกแค่นี้เอง หนูนอนเองค่ะ น้องใจชอบนอนหนุนหมอนค่ะ รีวิวแม่ใจคนสวยหน่อย ตั้งแต่กลับมาอยู่กับแม่เนี่ยมาเลี้ยงลูก ในบ้านนี่ตัวเบ้อเริ่มเลยดูพุงดิเนี่ย ดูพุงสิเนี่ย อ้วนมากเลย กี่โลคะเนี่ยลูก น้องใจกี่โล ประมาณห้าโลค่ะ หนักมากเลยค่ะ น้องใจกำลังหลับอยู่ค่ะ น้องใจเพลีย น้องใจเลี้ยงลูกทั้งคืนเลย โอ้ย ลูกบ้านไหนเป็นอย่างนี้มะ ชอบนอนหนุนหมอน <laughs> ดูตัวกับหัวสินะ มันไม่ค่อยจะสมดุลกันเลยนะ โอ้ยดูหัวสินะ หัวมีอยู่แค่นี้ ดูตัวสินะ ไม่ได้ท้องนะคลอดลูกเรียบร้อยแล้ว เลี้ยงลูกเล็กอยู่ กินแล้วนอนนอนแล้วกิน กินแล้วนอนนอนแล้วกินพุงก็เลยเป็นอย่างนี้ น้ำนมเยอะมาก ลูกโตไวมากเลย ใครอยากได้ลูกน้องใจเย็นนะ เม้นมานะคะ เดี๋ยวจะถ่ายคลิปลูกให้ดูอีกทีหนึ่ง กำลังโตเลย คุณแม่เป็นเด็กฉลาดค่ะ เข้าห้องน้ำเป็นนะคะ ลูก ลูกมีตัวหนึ่งตัวนี้ แต่ไม่ได้ให้ ไอตัวนี้ เดี๋ยวเดี๋ยว ไอตัวนี้ <laughs> มานี่กันมานี่กันมานี่กัน ไอตัวนี้ชอบปีนไปดูแม่เข้าห้องน้ำ โอ้ไม่ไม่ตีไม่ตีแม่ไม่ตีแม่ โอ้ยลูกแม่กับลูกจำกันไม่ได้อีกละจำกันไม่ได้กะ จำกันไม่ได้กะลูก เออแม่ใจแม่ใจแม่ใจ โอ้ไม่ไม่กวนแม่ โอ้โอ้โอ้ น้องใจทำไมเลี้ยงมีลูกใหม่ลืมลูกเก่า